น้องทิกเกอร์ทำเซอร์ไพรส์แม่นิโคลเทริโอจนน้ำตาไหล เรียกได้ว่าสมกับเป็นความภาคภูมิใจของคุณแม่จริงๆค่ะสำหรับน้องทิกเกอร์อชิระเทริโอ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนักร้องนักแสดงสาวชื่อดัง อย่างนิโคลเทริโอ เพราะไม่เคยทำให้คุณแม่ต้องผิดหวังเลย แถมยังเจริญตามรอยคุณพ่อคุณแม่เข้าสู่วงการเพลงแล้วด้วย ล่าสุดก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์ความน่ารัก ความอบอุ่นหลังทำเพลงใหม่อย่างนางฟ้า และได้เอามาเปิดให้คุณแม่ฟังได้เป็นครั้งแรก ซึ่งหลังจากที่คุณแม่ได้ฟังแล้วก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยแหละค่ะ พร้อมกับบอกเลยว่าขอบคุณทิกเกอร์ที่เกิดมาเป็นลูกของแม่ ท่ามกลางคนบันเทิงที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า That's one proud mommy and you should be too. Your boy is so sweet. You are the best son Tigger เพราะมากครับ ฟังแล้วน้ำตาไหลเลย แล้วคุณนิโคจะเหลือหรอครับ ไพเราะมากครับ สวยงาม ทั้งเสียงร้อง ทั้งเนื้อร้อง และความหมายของเพลง ท่อนที่บอกว่าเป็นเสมือนโลกทั้งใบ น้ำตาซึมเลย Oh precious moment and yeah this song is finally out congratulations ครับ เนื้อเพลงน่ารักมาก งานนี้ก็ทำเอาหลายคนแอบน้ำตาไหลตามเลยล่ะค่ะ เพราะมีเนื้อเพลงที่ซึ้งกินใจ ที่เหมือนแต่งมาเพื่อบอกคุณแม่โดยเฉพาะเลย เอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้เพลงใหม่ของน้องทิกเกอร์ปังๆนะคะ ปล่อยออกมาเมื่อไหร่จะรีบไปฟังเลย